ครับวันนี้อยู่กับช่อง GG GAME NO.3 นะครับวันนี้ผมก็จะมาเอา รถ อะไรเนี่ย Isuzu Deca นะครับผมไปขนอ้อยนะครับผมตามทุกคนขอมานะครับว่าพี่ครับเล่นตัดอ้อยขนอ้อยนะครับพี่เล่นตัดอ้อยขนอ้อยนะครับวันนี้ผมก็จะมาจัดให้แล้วนะครับผม จัดตามคำขอครับผม ไปกันเลย นี่ผมก็จะมาดูปุ่มก่อนครับว่ามันเอาอะไรออกครับผม โอเคครับกดตัว N เอาออกเนาะไป ขออนุญาตเอาไฟออกก่อนนะผมราวไฟนะครับเปิดไฟสวยๆเลยโอ้โห ไฟยังสีขาวอยู่นะครับผมเดี๋ยวเราไปแก้กันนะครับคันนี้ อันนี้ไฟเลี้ยวออกข้างนี้นะผมเปิดไฟโอ้โห ไปกันเลยครับผม ยาวๆ ขออนุญาตปรับมุมกล้องครับผม เอาประมาณ30นะทุกคนเนาะ ปรับเวลาเป็นสักเที่ยงครับโอ้โหสวยมากเลย นะครับเราอย่าไปกลัวตำรวจนะครับผม บีบแตรให้หนึ่งที ขออภัยในกระตุกนะครับผมขอ อาจจะกระตุกเป็นบางช่วงนะครับผมต้องขออภัยนะ โอ้โหต้นไม้มีต้นไม้อยู่ด้วยทำไงทีเนี้ย เดี๋ยวเลี้ยวได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวเอามาตรงนี้ดีกว่าเนี่ยโอ้ย อ้าว วันนี้ผมก็ จะมาตัดอ้อยกันแล้วนะครับผม อันนี้กำลังจะตัดอ้อยนะครับผมเราวิ่งสักประมาณ50พอเนาะเราค่อยๆวิ่งกันนะครับผมไป เดี๋ยวเอารถอ้อยไปก่อนเลยนะครับผม ทำไมมันไม่ไปให้นะ เอารถอ้อยไปก่อนเลย ค่อยๆไปครับผมค่อยๆไป เปิดไฟเลี้ยวคู่ไว้นะครับผมไป ค่อยๆไปนะครับค่อยๆไป สวยมากนะครับผมสวยมาก อ้าวรถอ้อยหยุดเฉยเลย อ้าวหยุดทำไมเนาะ โอ้โหยุ่งยากมากครับผมบอทไม่ขับเลย โอ้ล้อเบิร์นยากเลยโอ้โหล้อ กำลังไปยาวๆครับผม โอเคครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับผม ก็ ค่อยๆตัดไปนะผมช้ามากนะครับผม โอ้ช้ามากเลยอ่ะ ผมขออนุญาตถอยนะครับผม เอาคันนี้ไปก่อนแล้วกันงั้น ทุกคนผมก็ขออนุญาตแบบเอาพ่วงมาต่อกับเอารถ ตัดอ้อยมาต่อกับพ่วงนะครับผมแล้วก็เราค่อยเอาทำอีกทีนะครับผม มันจะได้เร็วๆนะครับผมคลิปจะได้อันนี้นะครับผม รถมันเป็นอะไรเนาะ เอ้า โอ้โห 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 มันเป็นอะไรอ่ะทุกคนเนี่ยผมที่ผมไม่ชอบขับรถอ้อยก็ประมาณนี้นะผม เหมือนมันล้อชอบเบิร์นยังไงไม่รู้นะครับผมก็เลยไม่ค่อยขับเท่าไหร่ ทุกคนเห็นไหม โอเคทุกคนผมก็ขออนุญาตนะครับผม แป๊บนึงนะครับผม ผมก็อยากขอ ขายรถอ้อยเลยนะกันนะครับผมแล้วเราเสกเลยนะครับผมคลิปจะช้าเกินนะครับผมยังไม่อัดคลิปแบบ อันนี้นะครับผม ก็ขออนุญาตขออภัยด้วยนะครับผม ขออภัยที่ค้างเป็นบางช่วงนะครับผมไปเราเสกอ้อยกันเลย ไม่งั้นมันช้านะครับผม อ้อยมันชื่ออะไรนะ นี่ใช่ไหมอ้อยอ่ะ ไม่ใช่อ้อยนี่อันนี้ อันนี้เหรอไม่ใช่อันนี้เหรอไม่ใช่ นี่ครับผมอ้อยนะครับ ปั๊บ ปั๊บ เอ้ย เผลอกดแคปนะครับ อันนี้ใช่ไหม ไม่ใช่ ไม่ใช่ อีกอันหนึ่ง นี่นะครับผมอ้อยเราก็ได้แล้วนะครับผมอ้อยนะครับ เราก็ได้อ้อยกันแล้วนะครับผม ไปครับ นี่ผมก็ เราก็จะไปทางนี้กันเลย เราก็จะไปวนรถก่อนนะครับผม ไม่ใช่ อ๋อ มันคุมหมดเลยนี่ เอากดออกนะครับผม ไป แล้วก็ขออนุญาตแวดนะ ขออนุญาตอันนี้นะครับผม ไม่ใช่แวดนะครับผม ก็ขออนุญาตแบบอ้อมเลยนะครับผม ขออนุญาตอ้อมกันเลย ไปกันครับผม ก็คลิปหน้าใครที่ ก็คลิปหน้าอยากให้ผมเล่นแนวอะไรนะครับผม คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับผม เดี๋ยวจะมาเล่นให้นะครับผม คลิปไหน คอมเมนต์ไหนกดใจเยอะสุดหรือกดไลค์เยอะสุดนะครับ เดี๋ยวจะมาเล่น แนวนั้นให้นะครับผม โอ้ยที่ขายอ้อยเราต้องไปทางไหนเนาะ เราต้องมาทางนี้ ลืมไป ที่ขายอ้อยเราต้องไปทางนี้นะครับ ไปเริ่มไปกันเลย ก็ขออภัยที่เสียงนะครับผม รถอ้อยเป็นไรไม่รู้นะครับผม ต้องขออภัยนะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสมาตัดอ้อย เดี๋ยวจะอัดคลิปอีกนะครับผม เดี๋ยวจะมาอัดคลิปตัดอ้อยอีกนะครับ โอ้ช้ามากเลย โอ้โห ค่อยๆไป โอ้ ควันหนามากเลย อันนี้ก็เป็นแมปประเทศไทยนะครับผม เป็นแมปประเทศไทยเด้อ นี่ไฟเลี้ยวสวยๆเลย โอ้โห อันนี้ก็ <coughs> ที่เกี่ยวข้าวนะครับผม เกี่ยวข้าวเยอะมากนะครับ เอาผมเอาอ้อยไปขายนะครับผม โอ้โห รถช้ามากเลย อ๋อ ที่รถช้าไม่ใช่ไร เราลืมปรับอันนี้นี่หว่า แล้ว